สวัสดีครับผมพี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านนะครับข่าวดีผู้ประกันตนติดโควิดประกันสังคมจ่ายเงินชดเชยสูงสุดรายละ 15,000 บาทนะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับผู้ประกันตนนะครับสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยข้อมูลว่าผู้ประกันตนทุกมาตราที่ป่วยติดโควิด 2019 สำนักงานประกันสังคมพร้อมช่วยเหลือโดยครอบคลุมการรักษาผู้ประกันตนมาตรา33 และ 39 รวมทั้งการจ่ายเงินทดแทนการขาดรายได้ให้แก่ผู้ประกันตนทุกมาตราครับโดยผู้ประกันตนมาตรา33 และมาตรา 39 จะได้รับการช่วยเหลือครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลทางการแพทย์ประเภทผู้ป่วยดังนี้ครับค่าตรวจห้องปฏิบัติการค่าดูแลและให้บริการผู้ประกันตนค่าอาหาร3มื้อการติดตามอาการและการให้คำปรึกษาครับและมีค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นเช่นปลอดวัดไข้เครื่องมือวัดออกซิเจนในเลือดและอุปกรณ์อื่นๆค่ายาที่ใช้บริการค่าพาหะเพื่อรับหรือส่งต่อผู้ป่วยระหว่างที่พักโรงพยาบาลสนามและสถานพยาบาลและค่าเอ็กซเรย์ครับฟรีโดยสำนักงานประกันสังคมจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลกับทางโรงพยาบาลตามหลักและเงื่อนไขครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา33นะครับกรณีลาป่วย30วันแรกจะได้รับค่าจ้างจากนายจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานและกรณีจำเป็นต้องหยุดพักรักษาตัวนานถึง30วันสามารถเบิกสิทธิประโยชน์กรณีขาดรายได้จากสำนักงานประกันสังคมตั้งแต่วันที่31ของการลาป่วยโดยรับเงินทดแทนสูงสุดร้อยละ 50% ของค่าจ้างแต่ไม่เกิน 15,000 บาทนะครับตามใบรับรองแพทย์ครั้งละไม่เกิน90วันปีละไม่เกิน180วันหากป่วยเรื้อรังได้รับไม่เกิน365วันนะครับและต่อมาสำหรับผู้ประกันตนมาตรา39ครับได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ร้อยละ50โดยคำนวณจากฐานค่าจ้างอยู่จำนวน 4,800 บาทตามใบรับรองแพทย์ครั้งละไม่เกิน90วันต่อปีและไม่เกิน180วันยกเว้นได้รับวินิจฉัยว่าเป็นโรคเรื้อรังจะสามารถรับเงินทดแทนไม่เกิน365วันนะครับและต้องมีการส่งเงินสมทบ3เดือนภายในระยะเวลา15เดือนก่อนวันเข้าตรวจการบริการทางการแพทย์นะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา39ครับและต่อมานั้นสำหรับผู้ประกันตนมาตรา40ครับได้รับเงินทดแทนตามทางเลือกดังนี้ครับ 1. เงินทดแทนการขาดรายได้วันละ300บาทกรณีรับการรักษาประเภทผู้ป่วยในโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนามตั้งแต่1วันขึ้นไปตั้งแต่ไม่เกิน30วันต่อปี สำหรับทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 และทางเลือกที่ 3 นั้นไม่เกิน 90 วันต่อปีครับ และ 2 เงินทดแทนการขาดรายได้วันละ 200 บาท กรณีแพทย์ให้หยุดพักรักษาตัวที่บ้าน ตั้งแต่ 3 วันขึ้นไป แต่ไม่เกิน 30 วันต่อปีสำหรับทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 นะครับ และไม่เกิน 90 วันสำหรับทางเลือกที่ 3 และข้อที่ 3 เงินทดแทนการขาดรายได้ครั้งละไม่เกิน 50 บาท ไม่เกิน 3 ครั้งต่อปี กรณีไม่ได้รับการรักษาแบบผู้ป่วยใน หรือไม่ได้กักตัว มีใบรับรองแพทย์มาแสดงสำนักงานประกันสังคม เฉพาะทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 เท่านั้นครับ และสำหรับทางเลือกที่ 3 นั้นยังไม่คุ้มครองนะครับ หมายเหตุผู้ประกันตนมาตรา 40 การรักษาพยาบาลใช้สิทธิ์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือว่าบัตรทองนั่นเองครับ และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.sso.go.th หรือโทรศัพท์สายด่วน 1506 ให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงครับ